โอ้ย ยังไม่ complete look เลยเต็ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Balloon Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแต่งหน้านะคะ ก็คือแบบเป็นลุคสีแดงแซ่บเผ็ดยั่วๆนะคะ วันนี้ก็มาในชุดสีแดงนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการแต่งหน้าของน้องบอลลูนกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้น้องบอลลูนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการแต่งหน้ากันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ EP ที่แล้วเป็นยังไงบ้างคะน้องบอลลูนแต่งหน้า everyday look นะคะ ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ติชมกันมาได้เลยเราก็ลงเป็นเซรั่มนะคะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ปัวปัวปัวไปค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อให้มันแบบสดชื่นนะคะ ทุกคนค่ะคือแบบ นี่นะคะอุ้ยลองเทานะคะ เทาไม่ได้เนาะโบกโบกไปค่ะ โบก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  โบกซ่าไอ้ ร้องยังไงไม่รู้เนี่ยค่ะ เราก็ใช้มือเกลี่ยๆไปค่ะของนั้นแล้วก็ตบมือด้วยอุ้ย
ก็ ตบมือด้วยอุ้ย
หนูก็ขอลงตรงแก้มนะคะ เป็นสีแบบแดงๆแล้วกันค่ะนี่นะคะ นี่เราต้องทาก่อนนะเดี๋ยวมันแห้งอันเนี้ยมันแห้งไวมาก
นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ทุกคนแต่งตามมาได้เลยนะ เออเอาจริงๆ ทุกคนสามารถแต่งตามมาได้เลยนะคะ คือแบบเนี่ย เห็นไหม
ทุกคนเดี๋ยวเรามาลงแป้งเลยนะคะ วันนี้ขอแบบ เน้นหนักๆนะคะใช้แป้งชีเลยนะคะ เบอร์4 นี้เราจะแต่งหน้าเน้นไวนะคะ
วันนี้แล้วกันนะ
ทุกคนค่ะ คือแบบ กลัวแบบทุกคนเบื่อนะคะ คือแบบทำคลิปยาวก็กลัวทุกคนเบื่อเนาะก็คือเราแต่งทำแบบคลิปสั้นๆ มันก็ไม่มีจริงอีกแหละเนาะ นี่ค่ะทุกคนอุ้ยสวยนะ วันนี้ก็คือแบบทรงผมรวบตึงนะคะ ทุกคนค่ะแบบ รวบตุงเลยนะคะ วันนี้เรามาขอปัดแก้มก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนคิ้วทาตานะคะ คือเราจะ เขียนปัดก่อนเลยจ้ะปัดไปเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ นี่ มันสวยนะ มันสวยมากค่ะ สรุปนะ เหมือนลิง
นะ เหมือนลิง
มันขอไปปัดคิ้วก่อนนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ เราก็ปัดคิ้วอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ บัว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 อุ้ย เปื้อนนิดนึงช่างมัน บัว บัว นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคือคิ้วมันจะทำให้เหมือนแบบ ดูแบบดูมีอะไรอะค่ะ ดูแบบฟุ้งๆดูแบบผู้ชายมองกรุบกรูบอะค่ะ ทุกคน
ผู้ชายมองกรุบกรูบอะ
ค่ะทุกคนคือแบบผู้ชายมองแบบอุ้ยผู้ชายอีนี่สวย อีนี่ต้องเอาอีนี่ละแบบเราเขียนคิ้วแบบผู้ชายมองอ๋อ Oh my god นี่เหรอผู้หญิงที่ฉันใฝ่ฝัน เอาสิขอคนไม่เล่นนะคะขอคนไม่เล่นนะสู้สิวะอีหญิงสู้ค่ะอีหญิง ขอคนไม่เล่นนะคิวนะคะมันก็แนวๆลากๆไปค่ะวันนี้นะคะมันขอแบบ ลงนี่เป็นสีดำเลยนะคะทุกคนค่ะคือแบบ นี่ค่ะลากๆไปค่ะ คิ้ววันนี้นะคะมันจะกระโดดขึ้นเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมาอย่างนี้นะคะทุกทีมันจะเขียนอย่างนี้เนาะคือมันใช้แบบกระโดดขึ้นไปเลยนะคะเดี๋ยวมันขอไปเขียนคิ้วอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะต่อไปเราก็จะมาบล็อกตากันค่ะทุกคนค่ะเรารอดูนะคะว่ามันจะบล็อกตาสีอะไรแต่มันบอกไปต้นคลิปแล้วนะว่ามันจะบล็อกตาสีอะไร ก็ดูจากชุดก็รู้แล้วนะคะว่ามันจะบล็อกตาสีอะไรเพื่อให้ผู้ชายมองว้าว ผู้หญิงที่ฉันใฝ่ฝันแล้วเนี่ย เขาแต่งตาแสดงเชียว โอ้โห ยิ่งการ์ตูนลิงอีกอ่ะ เดี๋ยวไปเจอตอนบล็อกตากันเลยค่ะ ขอคนไม่เล่นนะขอคนไม่เล่นกดไลค์กดแชร์ด่วนๆค่ะกด subscribe ให้ด้วยเนาะขอคนไม่เล่นค่ะเนาะแดงคิ้วเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเขาแบบ สไตล์แบบ ผู้ชายมองแล้วกันสไต
ผู้ชายมอง
ล์แบบผู้ชายมองแบบอุ้ยต้องยั่วเยต้องเยนี่แน่นอนกูต้องเยนี่แน่นอนมันผู้ชายมองเรามาอุ้ยผู้ชายอยากเยเรานะคะผู้ชายอยากเยเรานะคะเราแต่งหน้าแบบต่อไปนะคะเราก็จะมาลงตากันเลยนะคะเรามาทรงสีตาแบบให้ผู้ชายมองนะคะเพื่อผู้ชายที่แบบโอ๊ย นี่เหรอผู้หญิงที่ฉันอยากได้ อะไรแบบนี้ค่ะทุกคนนี่นะคะแบบโอ๊ยเห็นนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนค่ะเราก็ลงเป็นแบบสีนี้ก่อนเลยนะคะนี่นะคะเราก็ลงทั่วเปลือกตาเลยค่ะทุกคนค่ะคือเพื่อแบบยังบริสุทธิ์อยู่สีขาวยังบริสุทธิ์อยู่นะคะ อยู่ลงไปค่ะลงไปค่ะเพื่อให้เป็นรองพื้นตรงตานะคะ รองพื้นตรงตานะคะทุกคนค่ะเขาเรียกว่าอะไรก็ทุกคนลองสามารถลองคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะน้องขอเลือกลงสีแดงตัวนี้เลยแล้วกันนี่สีแดงตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ ยั่วๆค่ะนี่นะคะอุ้ยสีแดงมาก นี่นะคะเราลงไปเลยค่ะทุกคนดูนะ ตึดตึดตึด แดงมาก แดงสุดๆอะทุกคน เนี่ยเราลงแค่ตรงสีแดงอย่างเดียวนะแล้วเราค่อย หาสีอื่นๆมาตรงทัช หัวตานะคะให้เพื่อให้มันเป็นแบบ ไฮไลท์แบบตรงหัวตาอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไร เรียกที่แบบให้มันหัวตาแจ่ม เดี๋ยวต้องไปศึกษานะคะ นี่ค่ะเหลือมาใต้ตาเลย เราต้องลุกเป็นไฟนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ดู แจ่มมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ทุกคน อุ้ยผู้ชายมองอ่ะอุ้ยตัวเองมานี่ก่อนสิ มานี่ตัวเอง แป๊บนึงเราขอแต่งหน้าก่อน เราเป็นผู้หญิงที่เธอใฝ่ฝันแน่ตัวเอง <laughs> เขินกระเทยเท่ากับ
แล้วก็มโนค่ะทุกคน
ตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไอ้ตาแบบตรงนี้เราครับไปแล้วนะคะเป็น สีแดงนะคะเราก็จะลงสีทองนี่นะคะกลางตรงหัวตาตรงนี้ค่ะเริ่มลงกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนนี่ หุ้ยสวยนะเนี่ยแจ่มนะ นี่ค่ะทุกคน เนี่ย ลิเกออกลงนะจ้าน้ำรุนเองนะคะแต่งหน้า สวยอุ้ยสวยนะ สวยสวย โอ้สวยมาก สวยมากอะไรนะคะตัวเอง คะ อุ้ยเขินจังเลยอ่ะ ตัวเองเซลแล้วเราขอแต่งหน้าก่อนนะ เดี๋ยวเราขอแต่งหน้าก่อนนะตัวเอง เราขอแต่งหน้าก่อนนะตัวเองนี่นะคะทุกคนต่อไปนะคะเราก็จะมาดัดขนตากันเลยค่ะเราจะทำฝั่งหนึ่งก่อนนะคะให้ทุกคนดูไปเลยนะคะ อีกฝั่งนี้เราก็เดี๋ยวก็เสกมาเองเลยนะคะเราก็ดัดขนตาไปค่ะจึ๊ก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  จึ๊กจึ๊กจึ๊กค่ะแล้วก็ปัดมาคาราเบาๆก่อนนะคะเราก็จะติดขนตาแบบปังปุริเย ตัวเองเขินอีกแล้วตัวเองชมอีกแล้วว่ะ ตัวเองชมเราอีกแล้วเหรอคะ ตัวเองชมเราอีกแล้วเหรอ อะไรนะคะสวยแล้วแตงขอบคุณค่ะแตง คุยทิปนะคะทุกคนค่ะ <laughs> ชอบไหมเอ่ยนะอ่ะเขาก็ปัดไปจ้ะบัวบัว โอ้ยบัวบัว เดี๋ยวทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะติดขนตาเลยนะคะทุกคนค่ะนี้นะคะก็จะเป็นขนตาน้ำรุนนะคะคือแบบ เป่ากาวค่ะเอ้ย ให้กาวมันแบบ แห้งนิดนึง มันจะติดง่ายเลย
นี่ค่ะ นี่นะขนตาแล้วนะคะแล้วก็ติดไปค่ะขนตานะคะเพื่อให้แบบผู้ชายมองกระพริบค่ะปึ๊บอุ้ยเหมือนแบบเรียกผู้ชายเข้ามาหาเป็นเสน่ห์ของดวงตานะคะทุกคนเป็นเสน่ห์ของดวงตานะคะติดขนตากันเลยนะคะทุกคนค่ะติดขนตาแป๊บนึงนะ
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็ติดขนตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยสวยมากนะคะนี่นะคะทุกคนติดขนตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะไปบล็อกตาฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อไปเราก็จะมาคัสบงคัสบ้าวทาปากนะคะเดี๋ยวมันก็ไปแต่งตาฝั่งนี้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนค่ะต่อไปนะคะมันก็ติดตามมาเสร็จไอ้ติดขนตาทำบล็อกตามาเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นยังไงกันบ้างไหมแต่งหน้าลุควันนี้นะคะถ้าเกิด ใครอยากให้แต่งอีกนะคะคอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาอะไรนะเตงอุ้ยแป๊บนึงเตงแป๊บนึงขอทำจมูกปลอมก่อนแป๊บนึงเตงแป๊บนึงนะ นี่นะคะแล้วก็ตุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่พอค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาแบบเป็นสไตล์ลงไฮไรเออไรเลยนะคะ ปัดให้พุ่งเหมือนถึงดาวอังคารเลยนะคะ ปัดให้พุ่งเหมือนแบบผู้ชายแบบอีกคนหนึ่งที่อยู่หลังที่แซวเราตอนแรกอะมองเรา อุ๊ยอีนี่สวยวะต้องเอาเป็นเมีย เลยอะปัดไฮไลท์ค่ะตุ๊บ ตุ๊บจะไม่ปัดแกงมาอย่างว่านั้นแล้วนะ อันนี้คือปัดถูกแล้วนะทุกคน อันนั้นแกงตัวเองนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ เราจุดคอนโซลทุกหน้าค่ะทั้งหน้าเลยค่ะ เพื่อให้มองเป็นแสงสว่างสปอตไลท์ของเราเองนะคะ นี่ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะตรงปากนิดนึงพอแค่นี้พอปากวันนี้นะคะ เราก็ต้องเป็นสีแบบแดงเหมือนแบบ ย้อยเย ย้อยเยเลยอะค่ะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ นะ
อันนี้ขอทาปากแป๊บนึงนะทุกคน
เนี่ยทุกคนสวยไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ ได้เลยแหละได้เลยค่ะ อุ้ยสวยนะผมปล่อยนิดนึง เอาผมปล่อยนิดนึงค่ะทุกคนค่ะ แล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็แต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะ ก็ทุกคนนะคะก็อยากให้แต่งหน้าแบบไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ ทุกคนค่ะอะไรร่วงค่ะอ๋อแปรงร่วงนะคะ ทุกคนค่ะถ้าใครชอบน้องบอลลูนแต่งหน้าในคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบอลลูนด้วยนะคะสำหรับลุคนี้นะคะน้องบอลลูนให้ตัวเอง10เต็ม10ค่ะน้องบอลลูนตั้งใจแต่งมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ มา อะไรเต็งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ย ยังไม่คอมพีทลูกเลยเต็งวู้ เอาบ๊ายบายค่ะ ลืมปิดกล้องแป๊บหนึ่งเต็งวะ